เลิกปากแข็งสักทีค่ะสำหรับพระเอกหนุ่มหล่ออย่างเคลลี่ธนภัทรที่ยอมเปิดปากแล้วค่ะว่ากำลังศึกษาดูใจอยู่กับนางเอกสาวรุ่นน้องกรีนอัษฎาพรหรือกรีน เอ เอฟ ห้า นั่นเองค่ะโดยงานนี้หนุ่มเคลลี่ก็บอกค่ะว่าความสัมพันธ์ตอนนี้ถือว่าสนิทกับสาวกรีนที่สุดแต่ก็ยังไม่ถึงขั้นเรียกแฟนและยังบอกอยู่ด้วยค่ะว่าเร็วๆนี้เตรียมจะเข้าไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่ของสาวกรีนเพื่อเป็นการบอกให้ผู้ใหญ่ของฝ่ายหญิงนั้นรับทราบถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่ด้วยค่ะ
เอาสำหรับผมก็ยังยืนยันว่าเป็นเหมือนเดิมว่าเป็นคนที่สนิทที่สุดที่ผมก็คุยอยู่คนเดียวครับ ก็คงยังไงก็ได้ครับคือคำว่าเป็นแฟนผมว่ามันต้องรออะไรที่มันพร้อมๆอะไรมากกว่านี้หน่อยครับจะเอาคำไหนครับมันจะเป็นศึกษาสนิทสุดพิเศษก็แล้วแต่ครับใช้คำอะไรก็ได้ครับคือผมก็พูดได้แค่ว่าผมก็คุยกับน้องคนเดียวครับ ไม่เคยเข็ดเลยครับไม่เคยท้อแท้ไม่เคยเข็ด ถ้าพูดถึงเรื่องเก่าเขาก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อผมเสมอไปครับยังไงเขาก็เป็นคนน่ารักครับก็เลิกลากันไปได้โดยดีครับอย่างที่พูดมาตลอดเราคบกับใครก็เขาเป็นเพื่อนเราก่อนที่เราคบก่อนที่จะเป็นแฟนและหลังจากเป็นแฟนแล้วเขาก็ยังสามารถเป็นเพื่อนเราได้โอ้ยของพวกนี้มันกำหนดไม่ได้หรอกครับผมผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันก็ต้อง ต้องดูความเหมาะสม อ่าไอ้ของพวกนี้ พูดยากอะครับก็ต้องดูว่าเมื่อเมื่อมันพร้อมแล้ว อ่าก็จะใช้คำนั้น ผมไม่เคยปากแข็งอยู่แล้วถ้ารู้จักผมมาตลอดผมก็ไม่เคยปากแข็งอยู่แล้ว
แต่คุณพ่อคุณแม่สองฝ่ายก็โอเคไฟเขียวทั้งคู่ใช่ไหมคะ
อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับเรื่องไฟเขียวอะไรคือไอ้ของพวกนี้เราตอบแทนใครไม่ได้หรอกครับอ่า อย่างที่บอกก็อย่างผมคุยกับน้องน้องก็เป็นคนที่น่ารักถ้าผมถ้าถามผมว่าเอ๊ะผมคุยกับใครอื่นว่าผมก็ไม่ได้คุยกับใครอื่นนะครับก็คุยกับน้องอยู่คนเดียวครับ
พ่อแม่อะไรไหมคะ
เอาเอาเจออยู่แล้วครับถ้าไปที่บ้านก็ต้องเจอพ่อแม่เขาอยู่แล้วครับ อ่าเข้ากันได้ไหมเขาก็พ่อแม่เขาก็โอเคครับคือก็คุยคุยกันก็โอเคกันแต่ถ้าถามผมว่า ผมต้องให้เวลาเขารู้จักผมมากขึ้นเพราะอย่างอย่างที่บอกว่าเราไม่ค่อยได้เจอกันทุกอย่างมันต้องเป็นอะไรที่เจอกันบ่อยขึ้นรู้จักกันสนิทสนมกันมากขึ้น ถึงถึงจะ ใช้คำว่าอะไรที่มันเป็นมากกว่าเพื่อนหรือพี่น้องกันได้ครับ